ไหวไหมคะ นิดเดียวค่ะ สิบเปอร์เซ็นต์เสร็จค่ะแม่คะ โอเคแม่เก่งมากเสร็จแล้วค่ะ
เสียแล้วบ่ลูก
เหลือเอาขึ้นค่ะ อันนี้แม่อยากพักไหมคะ
เอาขึ้นยังไง
ตักขึ้นก็เสร็จแล้วค่ะ
อืม
เอาเลยบ่คะ ขอดูหน่อยนะ นิดนึงค่ะแม่ขานับหนึ่งสองสามฮึบ แม่อย่าเอาเท้าหนีหนู อืม ว้าว
อืม
แม่จ๋า
อืม
แม่มาดูเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จหรือยัง เสร็จแล้วเนาะ
เสร็จแล้วค่ะ
อืม
อันบักไงแล้วค่ะแม่
อืม
เพีย ติ้ง
อืม อ๋อ
โล่งไหมคะ
มันขัดเข้าไปข้างในเลยเนาะ
แม่ค่ะแม่ไม่สนใจหนูแล้ว
อืม
<laughs> แม่เล่นกับหนูก่อน หายไหมคะโอ้บูบลงเลยเพีย
อืม บัดนี้บ่ได้ไปตัดน้ำเกลือเพียเดียวบ่ลูก
แม่นค่ะแม่ขาแม่เก่งมากเลย อันนี้ ยาฆ่าเชื้อโรคใส่ไว้ให้แม่ก่อนก่อนหน้านี้แม่มีหนอง เสร็จแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวหนูขัด ทำความสะอาดแล้วก็ทำสปาให้ค่ะ